เอาละฮะ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็มาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็เป็นในเกม Heart of Iron 4 โดยวันนี้ก็ พูดตรงๆเลยก็มันเป็นอัปเดตนั่นแหละเนาะในอัปเดตบนบุของ Arms Against Tyranny ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันสักนิดสักหน่อยละกัน ก็ เนื่องจากว่าเป็นอัปเดตใหม่ ดังนั้นทางนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เล่น Major Power หรือประเทศที่แบบ อยู่ในสงครามแบบใหญ่ๆ อย่างฟินแลนด์อะไรประมาณนี้เพราะว่า เกมมันใหม่เนาะทางนี้ก็ต้องฝึกระบบใหม่ จริงๆ ก่อนหน้านี้ก็ไปฝึกมาแล้วรอบนึงแหละแต่ ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ดังนั้น ในเกมที่จะมาอ่านให้วันนี้เราก็จะมาเล่น เล่นอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อละกันนะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าจะเล่นอะไรดี เพราะว่าตอนนี้เราเล่นเป็นฟินแลนด์แล้วแต่ ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเท่าไหร่ เกมก็จะมีตอนนี้อัปเดตก็จะมีฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ กับเดนมาร์ก เดนมาร์กนี่คือที่แพ้ภายใน 6 ชั่วโมง นอร์เวย์คือประเทศที่ เรารู้กันอยู่ ก็คือโดนลุกลาน สัมพันธมิตรพยายามมาช่วย แต่ก็มีปัญหาอยู่ดี ฟินแลนด์ อันนี้เกิดสงครามกับสหภาพโซเวียต สงครามฤดูหนาว ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่รอดไปก็คือสวีเดน ดังนั้นก็เลยคิดว่า เพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างใหม่ แล้วก็ทางนี้ยังสับสนกับระบบใหม่อยู่ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นสวีเดนก็ได้เนาะมันก็ไม่ใช่ว่าแย่อะไรละนะ ก็เพราะว่าเราต้องมาฝึกระบบใหม่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาเล่นสวีเดนเอาละกัน ก็ Historical AI แล้วก็ game mode ปกติเลย เพราะว่าเราจะไม่เล่น Recruit กับ Civilian ละกันครั้งนี้ ที่จริงหายไปนานเลยเนาะเพราะว่าทางนี้ ปรับไมค์ใหม่ ก็ปรับค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้ก็ใช้ระบบเสียงไมค์ใหม่แล้วก็ พูดตรงเลยคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยที่ว่าใช้ระบบเสียงไมค์ใหม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่าก็ ถ้าชอบไมค์เก่าก็บอกได้นะ ผมก็จะปรับไปเป็นไมค์เก่าละกัน แต่ถ้าอยากให้ใช้ไมค์ใหม่ต่อไปก็ ผมก็จะใช้ไมค์ใหม่ละกันนะ แล้วแต่คนดูเลยละกัน คนดูเป็นคนดู ผมเป็นคนพูดเฉยๆ20เองเหรอ แค่20กว่าๆเองเหรอ ค่อนข้างน้อยเลยนะ โอ้โห แล้วเรามีไม่มี BB ด้วยนะ BB คือ Battleship เรือประจันบานนั่นแหละ ที่จริงเรามีเพลงใหม่นี่นะของระบบใหม่อะอยู่ไหนนะ อุตส่าห์สั่งซื้อมาอยู่ไหนวะ อันนี้เหรอ ใช่ป่ะนะ โอเค ใช่จริงด้วย ครั้งนี้เราจะมาเล่นเป็นสวีเดน ซึ่งเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีฮังกูผมอ่านไม่ออกละกัน แต่ Hunger Strike ละกันนะ เราสามารถแก้ปัญหาได้ถ้าสวีเดนมีโรงงานพลเรือนมากกว่า 40 สวีเดนอยู่ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการประท้วงหรือจลาจลถ้า stability ต่ำกว่า 65 เราขาดกระสุนทำให้การโจมตีหรือป้องกัน-10 โอเค กองทัพเราขาดกระสุนสำหรับอาวุธของเรา เรามีกษัตริย์ กัสทาฟที่ 5 ซึ่ง former autocrat ลดpolitical power และก็ daily command เราจะเพิ่ม daily command แล้วก็ เราจะยอมรับฟาสซิสค่อนข้างง่ายหน่อย สนับสนุน unally +1แล้วก็รับ unally +20เรามีกฎของการเป็นกลางในการเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็Folkhemmet ซึ่งจะเพิ่ม stability แต่ลด war support เรา war support 0เลยนะ ว้าว โคตรใหญ่เลย ขอดูหน่อยละกัน อันนี้ Defense Act อันนี้คือ The Old Ministry Communist เหรอ อ๋อ ไม่ เราจะจัดการกับสหภาพโซเวียต ซึ่งเราสามารถเลือกระหว่าง ป้องกันเผด็จการฝั่งแดง คอมมิวนิสต์นั่นแหละ ตอนนั้นคือคอมมิวนิสต์กับนาซีมันก็เผด็จการทั้งคู่นั่นแหละ แค่ว่า คำว่าคอมมิวนิสต์มันดูสวยหรูในสำหรับคนบางคนเฉยๆ แล้วก็มี Nordic Defense Council แล้วก็จะมีประชาธิปไตยกับอันนี้คอมมิวนิสต์เหมือนกัน แต่ อ๋อ อันนี้คอมมิวนิสต์ อันนี้ต่อต้าน อันนี้คือ Nordic Defense อันนี้ประชาธิปไตย โอเค ผมเข้าใจละ ตรงนี้คือเกี่ยวกับกองทัพ โอเค ตรงนี้คือ อะไร มันเป็นระบบอะไรสักอย่างนี่แหละ Nordic Council แต่ผมไม่เคยทำได้สักที เพราะว่าเราต้องรวมกับประเทศอื่น ต้องมี faction มันค่อนข้างยาก ผมยังทำไม่ได้เลย แต่อันดับแรกเลยคือเราจะทำ Defense Act เมื่อสงครามใกล้เข้ามาในยุโรป ตอนนี้เราก็ต้องเลือกแล้วว่า เราจะถูกบังคับให้เลือกว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน ในหมวดหมู่การวิจัย เดี๋ยวผมสอนเลยละกัน ก็เราก็จะมีคุณจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูป แก้วทดลองสีม่วง ซึ่งแก้วทดลองนี้แปลว่าเรามีบริษัทที่สามารถช่วยวิจัยได้ ซึ่งในกรณีของ สวีเดนเราจะมีHusqvarna AB ซึ่งเป็นบริษัทผลิตอาวุธนั่นเลยฮะของสวีเดน ซึ่งในตัวบริษัทผลิตอาวุธสามารถมาเสริมได้ที่นี่ด้วย ก็คือเวลาเราผลิตเรือ หรือผลิตอะไรเราก็จะเสริม ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปบริษัทพวกนี้ จะได้ค่า fund หรือค่าเงินสนับสนุน ซึ่งเราสามารถมาอัปเกรดพวกนี้ได้ ซึ่งเท่าที่ผมเล่นมารู้สึกว่าแต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกัน ของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะ อย่างของสวีเดนจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่ในหมวดหมู่ของบริษัท เพราะว่าเรามีค่อนข้างน้อย แต่ว่าของเยอรมันจะมีพิเศษค่อนข้างเยอะอยู่ ซึ่งคนเล่นต้องไปเล่นเอาเองอะ่ะ <laughs> ผมทำคลิปแบบเสนอพิเศษให้ทุกประเทศไม่ไหวหรอกนะ ประเทศส่วนใหญ่มันมีความพิเศษของมันเอง จริงๆสวีเดนในช่วงสงครามโลกที่สอง เหมือนว่าจะเอียงไปทางฝ่ายนาซีแต่ว่า ถ้าให้มองในความเป็นจริงในมุมมองของผมนะเขาไม่มีทางเลือกนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าสวีเดนไม่ยอมรับไอ้นาซีเยอรมนีก็ต้องเป็นแบบเดนมาร์กหรือนอร์เวย์ที่โดนปกครองอ่ะจนกว่า UK หรือใครจะมาช่วย ฟินแลนด์นี่โดนหนักเลยช่วงสงครามโลกที่สองเพราะว่า เราเพิ่งประกาศตัวมาจากสหภาพโซเวียตแล้วเราก็ได้มาเจอประกาศสงครามอีก โอเค รัฐบาลอยากจะให้มีการ rearmament โอเค ในปี 1930 รัฐสภาต้องการ หาเงินเสียแต่ว่ามันมีหลายปาร์ตี้ซึ่งเราก็จะมีFarmer Party ใช้คนเดิมและก็ พรรคตรงกันข้ามพรรคฝ่ายขวาหรือเปล่านะ เราพรรคอันนี้ก็ได้มั้ง The Farmers Party เป็นพรรคประชาธิปไตยนั่นแหละ มันเพิ่ม war support นะแต่นอกนั้นคือไม่ค่อยเพิ่มอะไรเท่าไหร่เลยเราพรรคนี้ก็ได้ ต่อไปเราจะเลือกได้ระหว่างไปฝ่ายขวา อันนี้คือประชาธิปไตยปกตินั่นแหละ Industrial Revolution ผลิตอาวุธ แล้วก็อันนี้คือ Urbanization พัฒนาประเทศนั่นแหละพูดง่ายๆเราอยากได้อุตสาหกรรมดีๆกว่านี้หน่อยอันนี้อุตสาหกรรมกองทัพทั้งนั้นเลยฮะ ด้านล่างนี้ก็แค่เลือกเป็นประชาธิปไตยหรืออะไรเฉยๆงั้นเราเอาประเทศก่อนละกันurbanization การพัฒนาเป็นเมืองอยู่ในมือของเราแล้วซึ่งเราต้อง ทำงานให้ได้ก็คือพัฒนาก่อตั้งเมือง คนจะได้เข้ามาในประเทศ จะได้พัฒนาเศรษฐกิจนั่นแหละนะพูดง่ายๆ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มาใหม่ก็คือinternational market ซึ่งเราสามารถซื้อขายอาวุธให้กับประเทศที่อยู่ในเหล่านี้ได้ ซึ่ง แล้วเราก็สามารถซื้ออาวุธได้ด้วยก็อย่างเช่นนี่เลยคอนวอยซื้อเรือ ซื้อหัวจักรรถไฟ ซื้อรถไฟแล้วเราก็สามารถขายอาวุธได้ด้วย ถ้าเรามีอะนะ work project สำหรับคนไร้งานแล้วก็บ้านHygienic housing แล้วก็มีradio junk เหรอ เป็นระบบ วิทยุนี่แหละเป็นสื่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่องวิทยุนั่นแหละกว่าจะนึกคำพูดออกนะเพราะว่าในยุคสงครามโลกที่สองคำว่าทีวียังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ฉะนั้นข่าวส่วนใหญ่จะมาจากหนังสือพิมพ์หรือวิทยุซึ่งวิทยุนี่เป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดละอย่างเยอรมันก็มีวิทยุพลเรือนนะแต่ว่า อยู่ภายใต้การควบคุมโดย กระทรวงโฆษณาชวนเชื่อแห่งประชาชาติเยอรมันหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิด เขาเรียกง่ายๆว่ากระทรวงโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยแหละ คือชื่อก็บอกแล้วแหละ กระทรวงโฆษณาชวนเชื่อมันก็โฆษณาชวนเชื่อนั่นแหละนะ <laughs> แต่ถามว่าคนเยอรมันเชื่อไหมเชื่อ เพราะว่า โฆษณาชวนเชื่อของเยอรมันมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพอะเนาะ ดูอย่างทุกวันนี้สิยังมีติ่ง <laughs> ติ่งเยอรมันติ่งนาซีอยู่เต็มไปทั่วเลย เอาล่ะนี่คือบริษัทซึ่งเมื่อฟันถึงในระดับหนึ่งเราจะได้ค่า trade point ซึ่งไอ้ตรง trade ตรงเนี้ยเราสามารถมาอัปเกรดอย่างเช่นอันนี้เพิ่ม defense อันนี้เพิ่ม soft attack กับ reliability แล้วก็ hard attack ได้ ซึ่ง เราต้องมาอัปเกรดตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราต้องมาใส่ใน military industrial organization แต่ตอนนี้เราไม่มี army experience ดังนั้นเราต้องรอไปก่อน 1936 Swedish General Election การเลือกตั้งทั่วไป คนนี้ก็ได้นะเพิ่มวิจัย 6 แล้วก็จะเปลี่ยนคนใหม่ <laughs> เปลี่ยนคนใหม่เรื่อยๆเลย Portrait นี่ Portrait ใหม่นะเนี่ยเพราะว่าถ้าอันเก่ามันจะมองง่ายหน่อย มันเห็นค่อนข้างง่ายเลยระหว่าง Portrait อันเก่ากับอันใหม่ นอร์เวย์เขา <laughs> The Broken Gun นอร์เวย์ตอนนั้นเขาไม่ได้มีการติดอาวุธนะเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะเป็นกลางในสงครามครั้งนี้ได้แต่ไม่ได้เพราะว่า นอร์เวย์เป็นเส้นทางที่อังกฤษสามารถแล่นเรือเข้ามาได้ แต่ว่าถ้านอร์เวย์เป็นเยอรมันเป็นของเยอรมันอ่ะเยอรมันจะสามารถสร้างแนวป้องกันชายฝั่งเพื่อปิดกั้นไม่ให้ อังกฤษเข้ามาวุ่นวายในช่องแคบแถวบอลติกได้ เยอรมันก็เลยตัดสินใจประกาศสงครามกับนอร์เวย์ โอเคเราได้วิทยุซึ่งตัววิทยุนี้จะเพิ่มความเป็นประชาธิปไตยให้เราด้วย ค่อนข้างน่าเบื่อนะจริงๆเล่นเป็นประชาธิปไตยแต่ว่า เราขอเล่นตามประวัติศาสตร์ก่อนละกัน ไว้สักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบไม่ตามประวัติศาสตร์ละกันสักวันหนึ่งนะฮะ ในหมวดหมู่ของวิทยุเดี๋ยวเราพูดเรื่องหมวดหมู่ของวิทยุก่อนเราสามารถเปลี่ยนสื่อได้ด้วยว่าแบบเราอยากให้สื่ออะไรมาพูดอย่างเช่นSocialist Party พรรคคอมมิวนิสต์นั่นแหละ อันนี้เป็นของกลุ่ม pro กษัตริย์ผมอ่านชื่อไม่ถูกหรอกแล้วก็Nationalist Party Fascist นั่นแหละพูดง่ายๆสงครามครั้งนี้จบก่อนที่ อิตาลีจะโดน ดีแฮะโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ โดน sanction เพราะว่าในโลกความเป็นจริงอิตาลีโดน League of Nations sanction ไงสันนิบาตชาติ sanction เพราะว่าทำสงครามกับเอธิโอเปียซึ่งมันก็ทำได้แค่ sanction จริงๆอะนะแต่วันนี้นี่เร็วกว่าปกติแฮะ เอ้าอันนี้ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมให้ดูละกันในหมู่ Army Experience ซึ่งถ้าเรามีบริษัทผลิตอาวุธอย่างพวกเนี้ย เราสามารถใส่Military Industrial Organization อย่างนี้ แล้วมันจะ buff อย่างตรงนี้เพิ่ม Soft Attack กับ ความน่าเชื่อถือ Reliability ได้ แล้วก็จะได้ผลิตอาวุธปืนใหม่มาแทน แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะมี Military Industrial Organization ให้นะ บางประเทศก็ไม่มีให้นะ ก็ ต้องไปถูๆไถๆเอาเองนั่นแหละนะ พูดง่ายๆ ซึ่งเราก็จะใช้ ทุนนิยมสามัญนั่นแหละในการส่งขายอาวุธนะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่สวีเดนทำในตอนสงครามโลกครั้งที่สอง ก็คือขายอาวุธก็ให้ทั้งสองฝั่งด้วยแหละ เราน่าจะขายอะไรได้บ้างมั้ง Support Equipment น่าจะมีคนซื้ออยู่มั้ง น่าจะนะ โอเค อังกฤษสั่งซื้อรวดเร็วมากเลย กูเพิ่งวางขายไม่ถึงวิเองนะ ขายสัก100กระบอกก็ได้ เดี๋ยวมันก็มีคนมาซื้อ นั่นไง นอร์เวย์สั่งซื้อละ กูเพิ่งวางขาย เวลามีคนซื้ออาวุธเขาจะเปลี่ยนมาเป็นไม่ได้ใช้เงินนะ เกมนี้ไม่มีค่าเงิน ดังนั้นต้องเปลี่ยนมาเป็นระบบการจ่ายด้วยโรงงานพลเรือน ซึ่งเราจะได้ buff โรงงานพลเรือนมาสร้าง ในโรงงานพลเรือนของตัวเราเองแทน ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ได้ buff โรงงานของต่างชาติมาสร้างให้กับเราเองเนี่ย และเดี๋ยวเราก็ดูว่าแบบบริษัทไหนประเทศไหนที่ เขาเข้าไม่ถึงอาวุธเรา เราก็เข้าไปทำความรู้จักกันนะ อย่างเช่นBritish Raj นี่ไม่ได้อยู่กับเราใช่ไหม โอเค วิธีง่ายๆก็สานสัมพันธ์ ทางนี้เราก็จะขายอาวุธให้เขาได้ละ เพราะว่าณเวลานี้ต่อให้เราพยายามขนาดไหน เราก็เรียกว่าไงดี เราก็ไม่สามารถ ติดอาวุธให้กับประเทศเราได้ เพราะว่า เราไม่มี war support อะนะ manpower เราก็ไม่ค่อยใหญ่ด้วย เราก็เกณฑ์ทหารมาได้แบบ เกณฑ์มาได้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หน่วยเดียวก็ขาด low manpower แล้วอะ เราขายอาวุธให้หลายประเทศมากเลยในตอนนี้เนี่ยนะ เราจะมี 3 อย่างนี้ด้วยก็ Alan Question กลุ่ม Volunteer Finnish Cause is out คือปกป้องฟินแลนด์ อันนี้คือระหว่างคอมมิวนิสต์กับ อันนี้คือประชาธิปไตย ซึ่งก็เป็นเส้นทางปกติ คือเส้นทางในโลกชีวิตจริงนั่นแหละนะ ประชาธิปไตย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกตอนนี้ทำให้ ประเทศเราค่อนข้างหวั่นเกรงเรื่องว่า สงครามจะเข้ามาในสวีเดนได้ เพื่อ ป้องกันเราจะต้องรวมภายใต้ภายหนึ่งก็คือ Major Party คือพรรคหลักของตอนนี้ของ สวีเดนเนี่ยแหละนะ เพราะว่าสงครามตอนนี้มันเริ่ม อยู่ในหลายๆประเทศแล้ว ตอนนี้เราผลิตเครื่องบินเองได้ใช่ไหมเครื่องบิน fighter อ่ะ ASJ กูอ่านไม่ออกเลยนะ <laughs> เฮ้ยลำนี้ลึกจากมันอยู่ใน War Thunder โคตรโกงเลยลำเนี้ยมันบินไวจัดๆเลย <laughs> ผมรู้จักไอ้สองลำนี้มันโกงมากเลยเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่โกงโคตรๆเราผลิตเครื่องบินอย่างโง่ไปก่อนละกันเนาะ ยังไงมันก็เป็นเครื่องบินของชาติเราละวะ ความภาคภูมิใจของสวีเดน เครื่องบินสุดยอดนี่คือสุดยอดเครื่องบินละ อเมริกันซื้ออาวุธจากเราว่ะเป็นคำพูดที่ไม่น่าพูดออกมาเลย ถ้าอเมริกันซื้ออาวุธจากประเทศอื่นนี่มันฟังดูแบบ ไม่น่าใช่เรื่องที่ดีนะ เราผลิตเครื่องระดับ basic ได้แล้ว P35 อ๋อที่ซื้อมาจากอิตาลี เราชื่ออะไรนะที่ตอนเป็นเครื่องของอิตาลีอ่ะ ผมนึกชื่อตอนที่มันเป็นอิตาลีไม่ออกฮะแต่มันคือเครื่องของอิตาลีอ่ะที่สวีเดนซื้อมาแล้วก็ผลิตเองแต่ผมนึกชื่อไม่ออกแต่มันคือลำนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวเราเอา Research Slot สักหน่อยละกันผู้ที่เป็น trade ball ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ trade กับใครอย่างเช่นสหรัฐ จีนญี่ปุ่น blah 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 ว่ากันไป เลือกกับเยอรมันไรก็ได้มั้งนะ ลองดูก็ได้ นี่แหละเราสามารถเลือกได้ว่า เราอยากต้องการอะไรแลกกับอะไรอย่างเช่นถ้าพวกเราต้องการเข้าถึง military expert ถ้าเราเลือกแล้วเยอรมันเลือกเขาก็จะเสียอะไรบางอย่างไป แล้วก็จะได้อะไรบางอย่างมาด้วยอันนี้ก็คือแบ่งปันความรู้ ก็คือเราจะผลิตเครื่องบินเร็วขึ้นไม่ใช่เราเขาจะผลิตเร็วขึ้นแต่ว่าการวิจัยจะแย่ลงหน่อย อันนี้คือพวกอาหาร เราจะได้ stability กับ weekly manpower วันละ15 stack ได้ด้วยนะ เขียนไว้ตรงนี้ว่า stack ได้แต่ว่าเราจะผลิต ความเร็วการผลิตอาวุธเครื่องบินอะไรได้ดีขึ้นเราเอานี้ละกัน ยอดเยี่ยมเยอรมันยอมรับ ก็จะมีนี่เป็น trade agreement ซึ่งก็จะทำให้เขาผลิตอะไรเร็วขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็จะได้ agreement ซึ่งจะเพิ่มพวก manpower stability อะไรพวกนี้ด้วย โอ้โห นี่รถถังหนักของสวีเดนเลยเนี่ยโอ้โหดีไซน์แม่งเอ้ยกูเห็นแล้วปวดหัวเลย มันเป็นดีไซน์รถถังแบบหลายป้อมอะ multi turret design ซึ่ง ไอ้ดีไซน์อย่างเงี้ยมันดูแบบ มันดูเท่นะแต่ใช้งานไม่ค่อยได้ในโลกความเป็นจริงอะถึงมันจะดูเท่ก็เถอะ เพิ่งเคยเห็นรถถังหลายป้อมของสวีเดนก็วันนี้เนี่ยแหละนะ โอ้ยแหลกเกิดความแหลกขึ้นเข้าให้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋ออันนี้นอร์เวย์ right wing นอร์เวย์ฝ่ายขวา pro นาซีนั่นแหละพูดง่ายๆ คือมัน Protectorate of Denmark เป็นกลางที่เป็นเยอรมันควบคุมเอาไว้อันนี้คืออะไรเอ่ยเยอรมันร้ายขอ ให้นำคนได้รับบาดเจ็บเคลื่อนที่ผ่าน อ่ะก็ได้วะแค่คนได้รับบาดเจ็บไม่ใช่เรื่องใหญ่ Soviet Air Raid ฝั่งเหนือของสวีเดน ต้องถามโซเวียตดีๆซิว่าเกิดอะไรขึ้น Soviet Air Raid โซเวียตโจมตีหมู่บ้านด้านบนของสวีเดน ในชีวิตจริงรู้สึกเป็นเพราะว่าหลงทิศนะในชีวิตจริงนะแต่ในเกมไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า ที่จริงถ้าจะไม่ผิดในโลกความเป็นจริงเยอรมันนอกจากจะขอให้ส่งคนได้รับบาดเจ็บ เขายังขอเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอ military access อะขอให้ทหารของตนเองเคลื่อนพลผ่านพื้นที่ด้วยนี่นะ แต่ว่าเกมนี้ไม่มีแฮะหรือว่าเดี๋ยวขอทีหลังกันนะ น่าจะขอทีหลังแล้วมั้ง เราสามารถ รวมประเทศเป็นไคมายูเนียนได้ด้วยแฮะ เราต้องการ นอร์เวย์กับเดนมาร์กอันนี้อะไรเอ่ยเยอรมันขอเข้าถึงใช่อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันเยอรมันขอเข้าถึง telephone กับ telegraph ซึ่งในชีวิตจริงเราแอบเข้าถึงโดย decryption ใช่เราแอบ decryption เราแอบดักฟังศัตรูก็ได้นะ ใช้ดักฟังเอา รู้สึกว่าชีวิตจริงก็ดักฟังนะ ถึงมันจะทำให้เราดูไม่ค่อยเป็นกลางเท่าไหร่ก็เถอะ โซเวียตยกพลขึ้นบกฟินแลนด์เหรอ ชีวิตจริงมันยกพลขึ้นบกไม่ได้นะเพราะว่า ทะเลบอลติกด้านบนมันเป็นน้ำแข็งไปหมด ชีวิตจริงโซเวียตก็เลยไม่ได้ยกพลขึ้นบกฟินแลนด์แต่ดูเหมือนในเกมนี้จะไม่นับแฮะ แต่ดูเหมือนว่าเกมนี้จะไม่นับแฮะ German Right Request Military Access มั่นใจว่าชีวิตจริงเยอรมันไม่ ตอนแรกสวีเดนไม่ให้นะ ถ้าเราปฏิเสธไปเขาจะประกาศสงครามเหรอไม่หรอกมั้ง เราฟิลเลอร์ ในข่าวนี้เขียนไว้ว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตั้งคำถามถึงความเป็นกลางของสวีเดนเพราะเรา จากเทเลแกรม เขาเรียกว่าอะไรเทเลแกรมอ่ะ มันคือระบบการสื่อสารอย่างหนึ่งอ่ะผมพูดเป็นภาษาไทยไม่ถูกอ่ะโทรเลขจากตรงจากเบอร์ลิน จากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำสูงสุดของเยอรมันถึงการปฏิเสธของเราในคำขอล่าสุดเพราะว่าเขาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นกลางและเชื่อว่าการกระทำนี้มันมองเหมือนกับว่าเรากำลังจะเป็นศัตรูกับจักรวรรดิไรท์ซึ่งถ้ามองในความเป็นจริงนะสมมติมองในความเป็นจริงนะ เรากล้ามากเลยนะอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ที่มาถามเรื่องความเป็นกลางของสวีเดนเนี่ย เพราะว่า ในความเป็นจริงอ่ะ สวีเดนยอมให้ military access ไงแต่ว่า ก็ไม่ได้เป็นกลาง คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์แล้วนี่กล้าถามเนาะว่าแบบสวีเดนเราเป็นกลางหรือเปล่าเรานี่กล้ามากเลย นี่แหละที่ผมอยากให้ดูละอยู่ไหนนะนี่ไง <laughs> รถบัสสงคราม มันคือ Mobile Headquarter ซึ่งเป็นของใหม่ของสวีเดนณตอนนี้นะ มันจะเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่เป็นรถพลเรือนนั่นแหละที่ดัดแปลงใหม่ <laughs> ซึ่งในบ้านมันก็จะเห็นเป็นสภาพรถบัสอย่างนี้นั่นแหละนะเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดเจนเลย ในนี้มันต้องดูได้สิ มันไม่ให้เราดูแฮะหรือว่าอันนี้ มันไม่ยอมให้เราดูเสียดายแต่ว่าเนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมพอก่อนละกันสำหรับHeart of Iron 4 สำหรับวันนี้ เพราะว่าครั้งนี้เราเล่นตามประวัติศาสตร์สวีเดนเนาะดังนั้น คลิปมันก็เลยจะดูค่อนข้างน่าเบื่อนิดหน่อย <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปตามแบบ เล่นแบบ เขาเรียกว่าไงดีอะเล่นแบบฝ่ายขวาอย่าง นี่ Red Dictatorship Nordic Defense หรือเป็นคอมมิวนิสต์ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรพิเศษสักเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเราเล่นตามประวัติศาสตร์มันก็ต้องน่าเบื่อตามประวัติศาสตร์อะเนาะยกเว้นอังกฤษฝรั่งเศส ที่เล่นตามประวัติศาสตร์แล้วมันยังสนุกหน่อยเพราะว่าได้ทำสงครามแต่เราไม่ได้ทำสงคราม แล้วเราก็เป็นกลางยาวด้วยนะสวีเดนเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นกลางตั้งแต่สงครามนโปเลียน จนถึงปี 2023 เนี่ยแหละที่ว่าเข้าร่วมนาโต้ ก็คือไม่เป็นกลางแล้วก็เลยเกมก็เลยอาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะฮะก็โทษทีละกันก็ เอาไว้วันหลังละกันผมอาจจะมาเล่น อย่าง ฝ่ายขวาของ นอร์เวย์หรือสวีเดนละกันเพราะว่าฝ่ายขวาของ นอร์เวย์มันเป็นสายที่ก็ค่อนข้างน่าสนใจในระดับหนึ่งนะฮะ ก็ไว้วันหลังละกันนะฮะคลิปวันนี้ก็ขอพรก่อนละกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ